สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนำกล้องเอ่อเอามือถือเดียวนะ ใช้สมาร์ทโฟนหรือมือถือของเราเนี่ยนะครับนะใช้เป็นกล้อง webcam เลยนะครับนะก่อนอื่นก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนเลย นะครับ อันนี้ผมทำใน ทำบน iPhone นะครับนะ iVCam Webcam ตัวนี้นะครับดาวน์โหลดมาเลย อันนี้ของผมโหลดไว้อีกเครื่องนึงละผมจะเอามาไว้อีกเครื่องนะครับนะทำเครื่องไหนก็ได้นะครับนะ อันนี้ iPhone นี้ที่ผมใช้จะเป็น iPhone ห้า เอส นะครับ
อ่ะหลังจากที่เราลงโปรแกรมในมือถือเสร็จแล้วนะครับนะตอนนี้ก็จะต้องมาลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะ อันดับแรกเลยก็คือมาเปิด Google Chrome นะครับนะเข้าโปรแกรม Google Chrome หรือเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ เบราว์เซอร์ที่ถนัดเลยนะครับ เสร็จแล้ว ให้ search iVCam นะครับ ค้นหา iVCam นะครับ นะ iVCam นะครับ ตัวนี้นะ สะกดตามนี้นะครับ iVCam Client ตัวนี้ นะครับ คลิกไปเลยค้นหานะครับ ค้นหาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกนะครับ เว็บไซต์ อ่า ดับเบิลยู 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 อี ทู อี soft นะครับ คลิกเข้าไปเลย อันนี้ผมจะทำตามขั้นตอนที่ทั้ง ทั้งหมดให้ดูเลยนะครับ ว่าเข้ายังไง อันนี้เป็นขั้นตอนของการลงโปรแกรมก่อน เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ นะยังโหลดมาไม่หมด เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับ ผมใช้ Windows นะครับ Download for Windows นะครับถ้าเป็นของเครื่อง Mac นี่ผมไม่แน่ใจนะ ก็ต้องลองดูนะครับนะ ตอนนี้ผมจะลงแบบ Windows นะครับ ของใครที่ใช้ Mac ก็ลองดูนะครับนะผมไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมลองใช้กับตัว Windows ใช้ได้นะครับ อันนี้เราก็จะดาวน์โหลด iVCam ตัวนี้มา สมมติสมมติว่าดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมยกเลิกไปเลยเพราะว่าผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วส่วนดาวน์โหลดมาแล้วเราก็ทำการ install มันเลยนะครับ กดไป ตอบ yes นะครับ เลือกที่ yes นะครับหน้าต่างนี้นะครับ เลือกภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ English ค่าตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน คลิกที่ next ได้เลย next ไปเลยนะครับ create shortcut ให้อยู่บน desktop ด้วยนะครับนะติ๊กไปเลย พอลงโปรแกรมเสร็จแล้วให้มันรันขึ้นมาได้เลยนะครับ install ได้เลย คลิกที่ run นะครับ finish ไปเลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะได้แบบนี้นะครับ โปรแกรมมันจะขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมาตรงนี้นะ ให้เลื่อนลงมาที่แท็บด้านล่างไอ้ตรงแท็บ toolbar ด้านล่างนี้นะครับเลือกที่ตรงนี้เลย นะตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ให้ double click double click ที่ไอคอนตัวนี้นะ แล้วก็โปรแกรมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันจะทำการค้นหาโทรศัพท์ของเรานะครับ โทรศัพท์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในวงแลนเดียวกันนะครับ ต้องเป็นโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อในวงแลนเดียวกัน อันนี้จะต่อแบบไร้สายนะครับ จะต่อแบบสาย ยู เอส บี ก็ได้ แต่นี้ผมจะทำแบบเชื่อมต่อแบบ ไร้สายให้ดูนะครับนะก็ง่ายๆนะครับ มา อันนี้ในโทรศัพท์นะครับนะผมก็ จะมาเข้าไปที่แอป iVCam ตัวนี้ เปิดแอป iVCam ขึ้นมา อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เคลียร์ก่อนเอาเข้าใหม่ครับเข้าใหม่ ให้มันดาวน์โหลดใหม่ อ่าเข้าไปแล้วดาวน์โหลดหมุนใหม่ อ่ารอสักครู่นะครับนะอันนี้เหมือนเหมือนจะเชื่อมต่อได้ละ อ้าว ยังอีกรอสักครู่นะครับรอสักครู่ เหมือนจะเชื่อมต่อได้แต่ก็ไม่ได้อีกอะสังงั้นเอาเคลียร์ก่อน อ่าผมเคลียร์ไปก่อนนะครับนะแล้วก็ทำการเข้าใหม่เดี๋ยวผมเช็คก่อน Wi-Fi อ่าถูกต้องนะครับนะเคลียร์โปรแกรมหน่อยเข้าใหม่ อืมอ่า อ่าผมกดเข้าใหม่นะครับกดเข้าใหม่ เอ๊ะรอบนี้ทำไมเข้าช้า อืม เนี่ยมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับเข้าได้แล้วนะครับนะ บางทีมันอาจจะ ช้าหน่อย อ่าแบบนี้นะครับ เข้ามาได้แล้วแบบนี้นะ อ่าอันนี้ก็จะเห็นตัวผมนะครับนะแล้วก็กล้องโทรศัพท์อีกตัวที่ผมตั้งกล้องถ่าย นะครับนะ ก่อนหน้านี้สัญญาณมันดีกว่านี้นะครับนะก็รอหน่อยนะครับนะบางทีสัญญาณอินเทอร์เน็ตของ ที่เราใช้มันอาจจะมีปัญหาอย่างอย่างตอนนี้ครับโอเคแล้วเห็นไหม โอเคละนะครับสัญญาณอยู่ในระดับที่โอเคแล้วมันเชื่อมต่อโอเคละเนาะ <coughs> นะครับนะ ไม่ยากนะครับลองใช้งานดูนะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวจะสอน ขั้นตอนของการตั้งค่าหน่อยอ่ะมาดูกันว่ามันจะตั้งค่ายังไงนะครับ